แต่ท่านผู้ชมครับหากว่าอิหร่านเนี่ยมีความคาดหวังว่าระบบ เอส สามร้อย มันพังไปแล้ว และพวกเขาเนี่ยจะมีการเข้าไปขอซื้อจากรัสเซีย ซึ่งก็มองว่าในช่วงเวลานี้ครับโอกาสเนี่ยมันยากครับ เพราะว่ารัสเซียเนี่ยก็ยังคงต้องทำการผลิตระบบ เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย มาใช้เพื่อการทำสงครามในยูเครนต่อไป หากว่าจะมีการโยกย้ายระบบป้องกันภัยอากาศจากซีเรียไปตั้งยังอิหร่าน ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าฐานทัพทางทหารของรัสเซียเนี่ยก็ยังคงมีความจำเป็นครับ จะต้องใช้ระบบ เอส สามร้อย และ เอส สี่ร้อย ต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมแจ็คสไนเปอร์ครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลางนำมาเสนอกันต่อนะครับ เราก็ยังคงเกาะประเด็นสำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ในแง่ของการโจมตีที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา มาวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ มันก็จะมีกระแสข่าวขอบเขตความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในประเทศอิหร่านว่าการโจมตีในวันนั้นนะครับ อิหร่านเนี่ยต้องสูญเสียอะไรมาบ้าง ทีนี้อย่างน้อยที่สุดนะท่านผู้ชม หน่วยข่าวกรองของสหรัฐ แล้วก็หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลได้มีการพูดถึงว่าการโจมตีในวันนั้นนะครับ ก็จะเน้นเป้าหมายเบอร์หนึ่งนะฮะ ระบบป้องกันภัยอากาศที่ดีที่สุดของอิหร่าน นั่นก็คือระบบ เอส สามร้อย ซึ่งการโจมตีในวันนั้นนะครับ หน่วยข่าวกรองได้มีการชี้ชัดไปว่าสามารถบุกทำลายระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สามร้อย ได้ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าทั้งประเทศนะครับ อิหร่านเนี่ยจะไม่มีระบบ เอส สามร้อย อยู่เลย อิหร่านนั้นน่าจะมีระบบ เอส สามร้อย ประจำการอยู่ในประเทศเนี่ยนะครับ ประมาณ สี่ ระบบ แต่เนื่องด้วยว่าเมื่อประมาณเดือนเมษายนของปีนี้ครับ อิสราเอลก็ได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่ครับ บุกเข้าไปทำลายระบบ เอส สามร้อย พังไปหนึ่งระบบ แต่อิหร่านก็ยังคงไม่สามารถที่จะดำเนินการซ่อมแซมและแก้ไขนำมาใช้งานเหมือนเดิมได้ จนกระทั่งปฏิบัติการที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา อิสราเอลก็ได้ทำการบุกเข้าไปทำลายเพิ่มเติมอีก สาม ระบบ ทีนี้การทำลายต่างๆเนี่ยก็ถูกมองว่าระบบป้องกันภัยอากาศแบบ เอส สามร้อย นั้นมีการวางกระจายตัวนะครับ ไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยประมาณ หก แห่ง ล้วนแล้วแต่ครับนำมาเพื่อการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่มีความสำคัญของอิหร่าน แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับ การที่อิสราเอลกระทำแบบนั้นก็เพื่อเป็นการให้อิหร่านนั้นจะต้องคำนวณนะครับต้นทุน หากว่าพวกเขาครับคิดที่จะล้างเดือดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าก่อนหน้านี้ครับ อิหร่านเนี่ยนะครับเคยได้มีการออกมาให้ข่าวว่า หากว่าอิสราเอลมีการบุกเข้ามาโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับทางทหารอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับได้ และอาจจะไม่มีมาตรการตอบโต้กลับ คืออิหร่านเนี่ยเขาก็มีความคาดหวังว่าการโจมตีที่มาจากฝั่งของอิสราเอลนั้นพวกเขาเนี่ยน่าจะทำการสกัดขัดขวางเอาไว้ได้ครับ แต่สิ่งที่มันปรากฏหลังจากที่อิสราเอลนะครับส่งเครื่องบินมามากกว่าร้อยกว่าลำเนี่ยนะฮะมันสร้างขอบเขตความเสียหายอย่างมาก แบบที่ไม่สามารถประเมินได้ครับ มันก็เลยทำให้อิหร่านเนี่ยต้องคำนึงถึงว่าตอนนี้ครับระบบป้องกันภัยอากาศของประเทศเนี่ยนะครับมันเสียหายเกือบจะทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะระบบ เอส สามร้อย หากว่าอิหร่านตอบโต้อิสราเอล ซึ่งอาจจะหมายความว่าเป้าหมายทางทหารที่อิสราเอลนั้นเขาต้องการนะครับตอนนี้อาจจะไม่อยู่ที่โรงงานผลิตขีปนาวุธแล้วครับหรือแม้แต่โรงงานผลิตโดรน แต่อาจจะลามไปถึงโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน หรือคลังแสงใต้ดินของอิหร่าน เป้าหมายที่เป็นรัฐบาลกลางของอิหร่านก็จะต้องถูกโจมตีเหมือนกัน อย่างที่กล่าวว่าการกระทำของอิสราเอลนั้นเขาก็ต้องการไปสอนบทเรียนให้อิหร่าน แล้วก็ให้อิหร่านเนี่ยควรต้องชั่งน้ำหนักว่าสมควรที่จะเปิดฉากโจมตีอิสราเอลหรือไม่ หากว่าจะมีการเปิดฉากโจมตีอิสราเอล เป้าหมายที่อิหร่านจะเล่นก็คงจะต้องเล่นเป้าหมายทางทหารเท่านั้น และถ้าหากว่าเล่นเป้าหมายทางทหารเนี่ยก็จะต้องทำให้อิสราเอลสูญเสียอย่างมากที่สุดครับท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมฮะเราย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งตุลาคม ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงรอคอยคำตอบนะครับ หลังจากที่อิหร่านนั้นยิงขีปนาวุธทิ้งตัวไปมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลูก ความคาดหวังของหลายคนเนี่ยเขาก็หวังว่าเครื่องบินขับไล่ครับต้องสูญเสียหลายลำ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นครับ สาเหตุที่มันไม่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐและอิสราเอลเนี่ยนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของอิหร่านอย่างใกล้ชิด เขารู้ว่าเมื่อใดก็ตามแต่ครับที่อิหร่านเนี่ยจะทำการยิงขีปนาวุธออกมา ซึ่งการเดินทางของขีปนาวุธหนึ่งร้อยแปดสิบลูกนะครับมันต้องใช้เวลา และเวลาในการเดินทางเหล่านี้นะครับมันทำให้อิสราเอลมีเวลาที่จะเตรียมตัวครับก็คือการนำเอาเครื่องบินทั้งหลาย หลบไปยังภายใต้บังเกอร์ใต้ดินหรือแม้แต่นำเครื่องบินที่มีความสำคัญเนี่ยนะครับบินขึ้นจากรันเวย์ มันก็เลยทำให้การโจมตีของอิหร่านในวันนั้นนะครับ สร้างความเสียหายได้เฉพาะอาคารบางแห่งนะครับ อาจจะเป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดเก็บตัวอากาศยาน หรือแม้แต่เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการบำรุงรักษาตัวของอากาศยานนะครับ แต่ไม่มีการปรากฏข่าวว่าเครื่องบินขับไล่ของอิสราเอลนั้นพังแต่อย่างใด ก็แปลว่ามาตรการในเชิงรุกของอิหร่านนั้นไม่สามารถจะไปสกัดยับยั้งภัยคุกคามที่มาจากฝั่งของอิสราเอลได้ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ อิสราเอลเนี่ยกลับมีการไปสร้างความเสียหายให้แก่อิหร่านในแง่ของการป้องกันประเทศนะครับ เกือบจะทั้งหมด เขาใช้คำว่าระบบป้องกันภัยอากาศ เอส สามร้อย พังเกือบทั้งหมด แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังไม่ได้รับรายงานว่าระบบป้องกันภัยอากาศที่อิหร่านผลิตขึ้นมา พังไปกี่ระบบ ซึ่งอาจจะส่อถึงว่าระบบป้องกันภัยอากาศของอิหร่านเนี่ยอาจจะยังไม่มีศักยภาพเท่าเทียมกับ เอส สามร้อย ที่พวกเขามีการเข้าไปจัดซื้อมาจากรัสเซีย เหมือนประหนึ่งว่าอิสราเอลเนี่ยอาจจะใช้พวกระบบไซเบอร์ครับเข้าไปโจมตีโครงข่ายของระบบป้องกันภัยอากาศของอิหร่านก็ได้ครับที่พวกเขามีการพัฒนาขึ้นมาเองภายในประเทศนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับระบบ เอส สามร้อย แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นการโจมตีในวันนั้นก็ถือว่ามันเป็นการโจมตีในวงกว้างครับ และทำให้ผู้นำของอิหร่านเนี่ยต้องขบคิดว่าสมควรหรือไม่ครับที่จะเปิดฉากโจมตีอิสราเอลกลับมา แต่ก็มีความเชื่อมั่นกันว่าอิหร่านคงไม่กล้าครับที่จะเล่นต่อ แต่ถ้าหากว่าเล่นเนี่ยก็ต้องเล่นให้ราบคาบ แต่ก็จงอย่าลืมนะครับแผนการของอิสราเอลเขาก็คงไม่จอดเครื่องบินให้อิหร่านโจมตีแบบง่ายดายเหมือนกับวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งดูแล้วว่ามันก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับ หากว่าอิหร่านจะเอาจริงๆนะครับ ทีนี้แหละก็เรียกว่าเป้าหมายทางทหารหรือแม้แต่เป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพลังงานนิวเคลียร์หรือโครงสร้างที่เกี่ยวข้องกับพลังงานเนี่ยอาจจะกลายเป็นเป้าหมายต่อไปให้แก่อิสราเอลก็ได้ครับรวมถึงเป้าหมายที่เป็นรัฐบาล แต่ว่าการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้ก็ถือว่ามันก็หนักข้อพอสมควรนะครับ เล่นทำลายระบบป้องกันภัยอากาศทั้งระบบนะฮะทั้งประเทศยังไม่พอบุกเข้าไปโจมตีโรงงานผลิตขีปนาวุธเพิ่มเติมอีก ก็ถือว่าเป็นการเข้าไปเบรกยับยั้งอิหร่านนะครับได้หลายเดือนหลายปี